สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โฉมหน้ามือที่สาม อร อรอนงค์ถูกคนใกล้ตัวฉกสามี มือที่สามสวยขั้นนางเอก ยอมยกให้ไม่เก็บไว้รกบ้าน กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อน เมื่ออร อรอนงค์ปัญญาวงศ์ตัดสินใจหย่าขาดจากสามี ชินวุฒิอวกุล อดีตสามี เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พร้อมทั้งเขียนข้อความใน ไอ จี เมื่อมีคนอื่นเข้ามาในชีวิตคู่ จึงทำให้ความสัมพันธ์ของเราต้องจบลง จำต้องปล่อยเขาไปก่อนจะขอบคุณอีกฝ่ายสำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมา ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมา พร้อมทั้งบอกว่าตนจะเข้มแข็งขึ้นและขอบคุณครอบครัวตลอดจนผู้ใหญ่และเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ให้กำลังใจ จนทำให้หลายคนสงสัยว่าใครคนอื่นที่เข้ามาในชีวิตคู่ของเจ้าตัวนั้น เป็นใครกันแน่ที่ทำให้รักล่มในครั้งนี้ และเมื่อหลายปีก่อนได้มีการเผยเขียนข้อความว่าหลังจากอร อรอนงค์ปัญญาวงศ์อดีตนางสาวไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทำช็อกวงการบันเทิงยามดึก ด้วยการโพสต์รูปใบหย่าประกาศตัวเป็นโสด พร้อมระบุสาเหตุว่าเป็นเพราะมีมือที่สามเข้ามาในครอบครัว ล่าสุดน้องออนยังคงเก็บตัวเงียบ แต่มีแหล่งข่าวใกล้ชิดเปิดเผยว่าสาเหตุที่ทำให้น้องออนบ้านแตก ก็คือ สาวในออฟฟิศเดียวกันกับอดีตสามี ซึ่งน้องออนรู้เรื่องมาสักพักใหญ่แล้ว โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้อยู่บ้านเดียวกันแต่แยกห้องกันนอน เพื่อทำหน้าที่พ่อกับแม่ของลูก แต่สุดท้ายก็ทนไม่ไหวจนต้องจรดปากกาเซ็นใบหย่า โดยในเพจดังกล่าวว่ามีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ส่วนมากจะเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อดีตสามีและสาวที่ถูกอ้างว่าเป็นมือที่สาม พร้อมทั้งให้กำลังใจอร อรอนงค์ให้เข้มแข็ง กลับมาสู่ชีวิตที่สดใสไวๆ อย่างน้อยยังมีลูกชายทั้งสองคนที่น่ารักและเป็นดวงใจ แต่เรื่องจริงจะเป็นยังไงจะต้องรอถามจากคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ดีกว่าซึ่งเรื่องดังกล่าวฝ่ายหญิงเองก็รับรู้ กระทั่งทั้งคู่ตัดสินใจที่จะลดความสัมพันธ์ลง แม้จะยังคงอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน สุดท้ายเมื่อเห็นว่าทุกอย่างไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว ทั้งคู่จึงตัดสินใจเซ็นใบหย่ากันในที่สุดสุดสำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดนั้น หลังโพสต์เรื่องราวออกมา ด้านฝ่ายหญิงเองก็ไม่ได้ออกมาโพสต์ข้อความใดๆ เพียงแต่ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาพร้อมกับสัญญาว่าตัวเองจะทำหน้าที่ของแม่ และเป็นเสาหลักของครอบครัวให้ดีที่สุด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหญิงแกร่งมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปจากกระแสข่าวดังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ